งกว่าเนื้อหลักเลขสวยอีกนะรายการนี้นะคะมาลุยได้เลยค่ะเลข code number สวยเล่นหากันร้อนแรงที่สุดแล้วพี่เอาจริงนะตั้งแต่น้องไลฟ์สดมานะคะ น้อยมากเลยนะพี่น้อยรุ่นมากนะคะที่แบบว่าพระหลักแบบนี้เลขสวยจะเล่นหากันแพงขนาดนี้นะคะพี่ๆทุกท่านที่แบบว่าสายเก็บวัตถุมงคลก็น่าจะพอๆกันนะพี่เนาะความรู้สึก feel เดียวกันถูกไหมคะเจ็ดร้อยพี่ชิวค่ะ เลขธรรมดาเล่นหาพันกว่าพี่รายการเนี้ยไม่ต่ำกว่าพันห้ารายการนี้รู้ได้เลยแปดร้อยคุณพี่จอนแปดร้อยบอที่พี่จอนนะคะรายการนี้บิดละเท่าไรก็ได้เคาะศูนย์พี่จ๋าทอดอลายเสือ สวยนะรายการนี้ แปดร้อยที่พี่จอนค่ะหนึ่งพันบอมาก่อนได้เลยพี่ หนึ่งพันบอเดี๋ยวให้ชมเลขนะคะรายการนี้พี่ทุกท่านกระโดดก่อนได้เลยบิดต่อไปมากกว่านี้ได้เลยนะคะรายการนี้พี่จ๋าลุยได้ลุยลุยได้ลุยใส่ได้ใส่พี่รายการนี้แปดร้อยถ้วน แปดร้อยบอนะคะหนึ่งพันที่พี่หนุ่มขอบพระคุณครับพี่คุณหนุ่ม หนึ่งพันบอมาพี่เดี๋ยวให้ชมเลขค่ะเลขหนึ่งไม่มาแล้วพี่นะคะพบเจอไปแล้วเลขหนึ่งไม่เจอแล้วนะคะไม่น่าจะหลุด คิว ซี พบเจอซ้ำได้นะรายการนี้หนึ่งพันบอเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะพี่หนึ่งพันบอ หนึ่งพันบอมาค่ะรายการนี้พบกับเลข code number เลข code number รายการนี้มากับเจ็ดหก เจ็ดหกศูนย์ค่ะ เลข code number เจ็ดหกศูนย์พี่จ๋ารายการนี้นะคะเลข code number สามหลักเนี่ยพี่เลขธรรมดาแบบนี้นะคะสามหลักปกติเนี่ยไปได้ยันสี่หลักเนาะเพราะว่าจะเจอนะคะในหนึ่งรังหนึ่งองค์นะพี่เลข code number ธรรมดานะคะสามหลักเล่นหาพันกว่าได้เลย พันสี่พันห้ามีอยู่แล้วนะคะสำหรับรายการนี้พี่พี่ทุกท่าน เจ็ดหกศูนย์ค่ะใครอยากเก็บเก็บได้รายการที่จัดสร้างน้อยมีองค์เดียวระแรแบบนี้เลยพี่จ๋าหนึ่งพันบอลนับเวลาเดินนะเดินเวลานะคะสามสองหนึ่งนะพี่ลุยได้ลุยค่ะสิบบาทยี่สิบบาทน้องให้ปาดหมดนะรายการแบบนี้นะคะสิบบาทที่บาทเคาะกันได้เคาะได้เดินพาราได้พี่พี่ทุกท่านหนึ่งพันบอหวานเลยหนึ่งพันบอหวานเลยค่ะรายการนี้พี่ หนึ่งพันบอ แปดสิบห้าท่าน ลุยได้ลุยใส่ได้ใส่นะคะรายการนี้พี่จ๋าหนึ่งพันนะเอาแล้วหนึ่งพันบอรายการนี้ค่ะนับโค้งสุดท้าย ขิงโค้งสุดท้ายพี่ ขายไวใครได้แล้วกันนะคะไม่ค่าพันห้ายินดีด้วยสำหรับรายการจัดสร้างหนึ่งเดียวในลัง เรียบร้อยค่ะปิดจบการประมงไปจ้ะพี่รายการนี้ยินดีด้วยค่ะ ปิดจบการประมงหนึ่งพันถ้วนอารมณ์เจาะจริงๆค่ะทอดอน้อง capture ได้เลยค่ะพี่คุณหนุ่มหนึ่งพันบอพี่คุณหนุ่มแคปจอค่ะ หนึ่งพันบอพี่คุณหนุ่ม capture ค่ะพี่ ไปต่อได้เลยค่ะพี่พี่ค่ะเปิดแรกข้อแรกเชิญได้เลย